สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
ฟิล์ม รัฐภูมิตกอยู่ในสถานะพ่อทุ่ม100 ล้านปกปิดลูกชายอีกคนทำหน้าที่คุณพ่อสุดน่ารักสำหรับหนุ่มฟิล์ม รัฐภูมิ โตคงทรัพย์ที่คุณแม่ของหนุ่มฟิล์มรับอุปการะน้องตินัยเด็กน้อยลูกครึ่งสุดน่ารักเป็นลูกบุญธรรมแต่ดูท่าทางจะสนิทสนมมากเป็นพิเศษเพราะพ่อฟิล์มมักจะพาน้องตินัยไปเที่ยวและมักจะถ่ายคลิปอัปเดตชีวิตพ่อลูกตลอดเวลาและเป็นอีกหนึ่งสาวที่มีแต่รอยยิ้มและสร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆอยู่เสมอสำหรับนักร้องสาวอารมณ์ดีลาล่าอาสยามหรือลาล่าขวัญนภาเรืองศรีและไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็มักจะได้รับความสนใจโดยเฉพาะเรื่องความรักที่ถูกจับตามองอยู่ตลอดโดยเจ้าตัวได้ออกมาเคลียร์สถานะหัวใจกับหนุ่มๆหลังเจอเพจดังเขียนข่าวพาดหัวว่าฟิล์ม รัฐภูมิให้ของขวัญราคา6หลักบอกอยู่ด้วยกันมานาน20 ปีถามว่าล่าสุดคือเขาให้ของขวัญคุณเจ้าตัวกล่าวว่าคำว่าของขวัญที่จริงน้องจะมีให้ตลอดเห็นข่าวนี้เราก็เลยตกใจให้ของขวัญอะไรโอ้โหพาดหัวข่าวเราก็เลยไปอ่านดูข้างในมันไม่ใช่ก็ส่งให้น้องดูคือภาพนี้เป็นภาพเก่าตั้งแต่ปีโควิดที่ลาล่าช็อตหนักจริงๆน้องเข้ามา support ให้เรายืมเงินถามว่ามีข่าวว่าซุกลูกกับฟิล์มเจ้าตัวกล่าวว่าด้วยความที่อยู่กันมา20 ปีพอมีข่าวตีตราจองเนี่ยเพราะมีลูกด้วยกันหรือเปล่าอันนี้ต้องบอกว่าด้วยอายุขนาดนี้เราทำงานมาเยอะคงหมดโอกาสมีแล้วก็เลยมีน้องริชาร์ดเป็นลูกชายของน้องคนเล็กไหนๆเราก็ปกครองทั้งบ้านเราก็เลยขอคุณพ่อเขาขอให้น้องใช้นามสกุลของเราได้ไหมเพราะบ้านเรามีแต่ผู้หญิงหมด
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก treesway.info
ขอบคุณครับ